อย่าน้อยใจนุกนะ นุกขี้ใจน้อยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครทำให้นุกน้อยใจ นุกเลยโพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า จริงๆแล้วนุกเป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ที่แบบว่าถ้าวันไหนนุกทำตัวไม่น่ารักก็สามารถเตือนได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวนุกจะโกรธ เพราะนุกรู้สึกว่านี่คือความหวังดีที่ถูกต้อง เพราะถ้าคนที่หวังดีกับเราจริงๆ เขาคงอยากให้เราเติบโตมาอย่างดีอะ สำหรับนุก แฟนคลับทุกคน เพื่อน พี่ น้อง คนรอบกาย นุกให้ความสำคัญกับทุกคนนะครับ บางครั้งอาจจะมีตกหล่นไปบ้าง ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ อย่าน้อยใจให้นุกหลายครับ นุกง้อบ่ทันอีหลี นุกมีแค่ใจดวงเดียวเอง แฮชแท็ก สิ่งที่ต้องการที่สุดในชีวิตคงเป็นความสบายใจในทุกๆวันนี่แหละครับ แหม น่าสงสารธนดลจังเลย น้อยใจซะแล้ว งานนี้นะคะ แฟนคลับต่างกดหัวใจให้รัวๆ และพิมพ์คอมเมนต์ว่ารักนุกนะ อย่าน้อยใจเลย นุกได้คอมเมนต์นะคะ ต่อว่าถึงจะดื้อไปบ้าง แต่ก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนที่นุกรู้จัก เอ็นดูคนโก้จังเลย ไม่รู้นะคะว่าไปเจออะไรมาถึงได้โพสต์แคปชั่นน้อยใจแบบนี้ ยังไงนะทางเราขอเป็นกำลังใจให้นุกนะคะ และอยากจะบอกนุกว่าทุกวันนี้นุกทำดีที่สุดแล้ว แฟนคลับที่เขารักเขาเอ็นดูนุก เข้าใจทุกคนและได้รับพลังบวกดีๆจากนุกมากมายเลยนะคะ